คืนด้วยนะ เอาไม่คืนกูด่าแม่งจริงด้วย
คือ1 บาท
นิสัยไม่ดีพรุ่งนี้ไม่ไปรับแน่แหละ คำว่ายืมไม่รู้จะคืนเนี่ย <coughs> พี่จองโอ้ยืนหน้าเซเว่นโอ้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เซเว่นเหรอพี่จองโอ้โชคดีจริงๆเลย ได้แค่เซเว่นอันเดียวนี่ก็คุ้มแล้ว เพราะว่าเซเว่นมีทั่วทั้งประเทศเนาะว้ายลงไป บอยกินอะไรหรือยังเป็นยังไงบ้างอาการฝียายขอถามหน่อย วุ่นวายกับตูด <laughs> เป็นไงบ้างฝีอ่ะ ดีขึ้นไหม บัวแรมโอ้หายไปนานจนลืมชื่อแล้วนะชื่อบัวแรมเนี่ย บอยก็เนาะไม่ค่อยมาบ้านยายเลยเดี๋ยวนี้ตั้งแต่รู้จักยายคำเนี่ยโอ้ยไม่ค่อยมาเลย ไปติดยายคงยายคำ ยายคำสองคำอ่ะ ชื่อคำนี่คือหนึ่งคำอ่ะเนาะ คำแปลว่าอะไรอ่ะ ทองคำก็ คำพูด คำ อ้ำอ่ะ อ้ำอ่ะ ผู้ชายมีลูก ผู้ชายมีลูกใช่ไหม ถึงไม่มีเมียถ้ามีลูกนะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าลูกจะอดเพราะว่าขอให้มีตังค์เลยเนี่ย พาลูกมาเซเว่นลูกก็อิ่มแล้ว สมัยก่อนโอ้ ก็ต้องทำกับข้าวให้ลูกกิน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว ลูกชิ้นทำไมลูกชิ้นหิวข้าวเหรอ เดี๋ยวไปถึงบ้านก็กิน รวมมิตรทะเล ยายฝายเจ๊ฝาย69 บาท บอยก็มาฮือฮือฮือแล้วก็ไปอุ้ย มาทำอะไรแค่นี้ อ๋อเนี่ยเหรอแม่เขาใช่แม่เขาหรือเปล่า แม่ลูก เมียสวย มีเมียสวยนี่อีตานี่โอ้ ผัวแก่แล้ว รถเก๋ง คิดว่าไม่มีเมีย คิดว่าไม่มีเมีย เมียเคยมี แต่ตอนนี้เลิกไปแล้ว เมียเคยมี แต่ตอนนี้ฉันเลิกไปแล้ว ผู้หญิงอะเนาะ เห็นแล้วก็เหนื่อยหน่าย กินขยันกินกันด้วยนะ กินกันแล้วก็พุงออกตูดออกตูดยื่น โอ้ยมันดูจะทำยังไงกับตัวเอง สภาพก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลง พี่จองพี่คาเลน พี่เพชรหัวใจกอดกอด จองคาเลน โอ้สะพายโอ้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 100ใช้เกลี้ยงเลยมั้งเนี่ย โอ้ลูกอีนี่ใช้เงินเก่งจังเลย เฮ้ย จะโดนรถเขาเปิดรถนะไม่รู้จะดูรถใช่ปะปิดรีบปิด
เดี๋ยวไพ่จ่ายเดี๋ยวไพ่
เดี๋ยวกระจกรถเขาจะปิดอ่ะนะโอ้เขาสตาร์ทรถแล้ว
เดี๋ยวไพ่จ่ายกลมๆ
จ่าย100แหละกลมๆอ่ะ
เออก็นั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นทิปให้ยาย อันนี้6 บาททำไมเหลือแค่600เหลือ6 บาท
ของมันขึ้นนะ
ไม่จริงไม่จริงใช้เงินเกินตัวรายได้อะไรก็ไม่มี ใช้อย่างนี้แย่
เดี๋ยวไพ่จ่ายในบ้าน
แต่กลมๆคือยายขาดทุนคือกลมๆของเธอ100อ่ะฉันขาดทุน4
กลม
บาท
ทำไมอะ
อ่ะเธอติดหนี้ฉัน10 บาท เธอจ่ายกลมๆแล้วฉันก็ได้100แล้วอีก4 บาทไปไหน
จ่าย110ได้ไหม110
ได้จ่ายมา
โอเค โอเคเดี๋ยว
มีสัจจะมี
จ่ายในบ้าน
หมู่โจรไม่มีสัจจะเนี่ย ไม่ครบด้วยนะ ถ้าเป็นโจร
<laughs>
อะไรเหรอพายอะไร อ๋อ ขนมช็อกโกแลตอันนี้ที่เขาฮิตกันเหรอ
อืมอืม
ขอชิมสักคำได้ไหม
ได้ครับ